ไผอยู่ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีสุผู้สุคน พบกับช่องคุณย่า PaPlearn มื้อนี้พามากินส้มตำนะคะ ส้มตำปูปลาร้านะคะเพื่อนๆ แล้วก็แกงเปอะเนาะ แม่นบ่ แกงเปอะเห็ด แกงอ่อมเห็ด อิหยังนี่ล่ะค่ะ เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บพี่น้อง ฮ้อนๆ ร้อนๆ อยู่เลยค่ะ หอมห่วยๆ ผักอีตู่ค่ะ มากินนำกันเด้อเพื่อนๆ มากินด้วยกัน วันนี้ไม่ได้กินโชว์หรอกเด้อเพื่อนๆ ถ่ายให้ดูค่ะ ซื้อมาแต่ข้างนอก น่าทานไหมคะ มากินนำกันค่ะ ลูกซื้อมาจากข้างนอก ก็ไม่ได้จัดไม่ได้เตรียมอะไรเลยค่ะ เอาแบบง่ายๆ เนาะ บ้านๆ เฮานี่ล่ะ กินแบบบ้านๆ เฮานี่ล่ะพี่น้อง เนาะจ้ะ คือปันกินข้าวนาล่ะ ว่างกันเลี้ยงกิน กิน กินโลดเนาะจ้ะเนาะ แซ่บ ใส่ข้าวเบียร์ตุ้ยๆ ค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนเด้อพี่น้องเอ้ย แกงเห็ด เขาเอิ้นว่าแกงอีหยังบ่ล่ะ แกงลาวๆ เฮานี่ล่ะจ้ะ แกงอีสานบ้านเฮาเนาะ โอ้ย มีแฮง ซดฮ้อนๆ มีแฮงยาวๆ มาเด้อเพื่อนๆ มากินนำกัน ก็มีเห็ดเนาะ เห็ดนางฟ้า บักบวบ มีบักบวบ ผักอีตู่ ผักชะอม ฮ้อนเพื่อนๆ มันฮ้อน ซื้อมาใหม่ๆ เลยค่ะ แขนอุ้ยตุ้ยอยู่ กินกับข้าวเหนียวเนาะ กึ๋นไก่พี่น้อง กึ๋น ตำบักหุ่ง บ่ถ่ายหน้าให้เบิ่งเพราะว่า บ่ได้เตรียมการอิหยังพี่น้อง เลยบ่กล้าโชว์หน้า โชว์แต่เสียงเนาะค่ะ แซ่บแซ่บค่ะเพื่อนๆ กินแบบบ่โชว์หน้าเนาะค่ะเพื่อนๆ ตำบักหุ่งก็เผ็ด แกงก็เผ็ดเด้นี่ ย่าก็กินเผ็ดบ่เก่ง มาเด้อเพื่อนๆ มาแซ่บๆ นำกันจ้า กินแบบง่ายๆ บ้านๆ เฮาเนาะ แซ่บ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  มาทานด้วยกันนะคะ แซ่บๆ เอาง่ายๆ เนาะจ้ะเนาะ นี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็ซื้อมา ถุงละ 10 บาทก็เยอะแยะเนาะ เราไม่ต้องนึ่ง เมื่อเช้าไปดูน้องเขานึ่งข้าวเหนียวใส่หม้อข้าว เดี๋ยวจะทำตามบ้าง เวลาเรานึ่งทีใช้เวลามา 3-4 ชั่วโมงอะเพื่อนๆ นึ่งยากยากข้าวเหนียว กินกึ๋น มีแข้วหย่ำอยู่เด้อค่ะ แข้วเต็มปาก แข้วเต็มปาก บ่มีฟันปลอมนะคะ ฟันแท้ ฟันแข็งแรง เหงือกแข็งแรง มันฮ้อน กินได้แต่น้ำ ตำบักหุ่งก็แซ่บพี่น้อง กินนำกันจ้า มากินนำกันค่ะ ปูปลาร้า เจ้านี้เพิ่นตำแซ่บ ปลาแดกนัวนัว มาเด้อ กินนำกันจ้ะ กินนำกัน แซ่บๆ จ้ะ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนล่ะเพื่อนๆ บัดนี้ มีใครถูกลอตเตอรี่บ้างเนาะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่มาติดตาม ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณย่านำแน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไป ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนจงสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย ทุกคนนะคะ ไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะเพื่อนๆ ใครที่เข้ามาชม ก็ขอให้คลิปดังๆ ปังๆ เติบโตไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณย่าก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย